สวัสดีค่ะหมอขา รอฟังเรื่องนี้เลยค่ะ ลูก 2.8 ปี แม่พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ให้ขึ้น โดย การถ้าเรียกแล้วไม่หันหรือบอกแล้วไม่ฟัง แม่พูดไม่เกิน2ครั้งเข้าชาร์จแล้วพาทำ เพราะรู้ว่าเรียกเป็นครั้งที่6 7 8เนี่ยแม่ขึ้นแน่นอน แต่เวลารู้สึกปรี๊ดเผลอเสียงดังเหมือนกันนะคะ อยากแก้ตรงนี้แต่ไม่ค่อยมีใครเอามาพูดเท่าไหร่ เนื้อหาที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่น่าจะตอบคำถามของคุณได้นะครับ คุณต้องเชื่อก่อนนะว่าไอ้กำลังจะปรี๊ดเนี่ยมันเป็นของเรานะ เราเลือกตอบสนองได้ เพราะมันเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นของเรา และ อารมณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันบอก อะไรครับ อารมณ์โกรธบอกเลย มันบอกว่าเรารักเขา เรารู้สึกว่าถ้าเขาไม่มาเนี่ย เอ๊ะ คนจะมองว่าลูกเราดื้อหรือเปล่า ถ้าเรียกแล้วไม่มาหรือว่า แม้กระทั่งว่าเรียกไปอาบน้ำแล้วไม่อาบเนี่ยมันก็ ตารางชีวิตก็รวนไปหมด ก็โมโหใช่ไหม แต่จริงๆสุดท้ายแล้วในที่สุดส่วนลึกก็คือเรารักเขาเนี่ย คุณก็ฝึกทักษะ ผ่อนคลายนะฮะ ทักษะผ่อนคลายก็คือ เรื่องของการฝึกหายใจนะ อันที่4เป็นร่องความคิด อันเนี้ย คุณสามารถ ใช้ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะฮะ ก็คือความรู้เรื่องพัฒนาการตามช่วงวัย และความรู้เรื่องพื้นอารมณ์ ถ้ายังไม่ได้ดู กลับไปดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว 1 ตอน นะฮะ 1 ตอนยาวนะครับ 50 นาที วันนี้พูดยาว ถ้าเรารู้เรื่องพื้นอารมณ์เมื่อไหร่ เราก็จะจัดการลูกได้ง่ายขึ้นนะฮะ คราวนี้ถ้าเรียกแล้วไม่ฟังนะ วิธีการเขาเป็นธรรมชาติใช่ไหม อันนี้เรารู้แล้วพัฒนาการตามช่วงวัยที่คุณชอบเรียกอะไรนะ วัยทองนะ 2.8 ปี ไม่ใช่วัยทองนะ วัยทองมันต้องประมาณเกือบ50 ผู้หญิงอะ นึกออกไหม หมดฤดูอะ อันนั้นเรียกวัยทอง คราวนี้ ถ้า2ขวบเราเรียกอะไร ฝรั่งเรียก terrible two แต่ว่าภรรยาผมเนี่ยเขาชอบเรียกว่า teachable two นะฮะ เห็นไหม ร่องความคิดของภรรยาผมไม่ธรรมดานะ เธอมีร่องความคิด ว่าเด็ก 2-3 ปีเนี่ยเราเรียกว่า teachable two ไม่ใช่ terrible two ร่องความคิดเขาเป็นแบบนั้น teachable two แปลว่า 2 ขวบสอนได้ 2 ขวบสอนได้ ไม่ใช่ 2 ขวบต่อต้าน นึกออกไหม เพราะฉะนั้น เรารู้แล้วล่ะว่ามันเป็นพัฒนาการตามช่วงวัย เวลาเราเรียกเขาจะให้ไปทำอะไร เราเข้าไปหาเขา เราย่อตัวลง สบตาเขา เอามือแตะที่ไหล่เขาเบาๆหรือจับมือเขาเบาๆลูกไปอาบน้ำกันครับ แล้วก็เดินไปด้วยกันจูงมือเข้าไป ทำไมต้องอยู่ในระดับสายตาเพราะมันจะรู้สึกว่า มันมีความไม่ใช่ออกคำสั่งเราชวนไปทำด้วยกันอันเนี้ยนะ ย่อตัวลงสบตาเขาจับมือเบาๆ ไม่ต้องปรีดจับมือเบาๆลูกไปอาบน้ำกันครับแล้วค่อยมาเล่นนะเห็นไหม เพราะฉะนั้น อันนี้เราใช้ความรู้ เข้าไปครอบเราใช้ทักษะการจัดการอารมณ์เข้าไป ดูแลเราก็ไม่ต้องปรีดใช่ไหมฮะการเลี้ยงลูกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ง่ายหรอกครับ แต่ไม่ใช่เรื่องที่ฝึกไม่ได้นะเพราะถ้าพวกคุณฝึกแล้วเนี่ยการเลี้ยงลูกมันจะเป็นเรื่องที่สนุกเหมือนผมกับภรรยาเนี่ยสนุกมากเลยทุกวันเนี่ย เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยหรอกแต่มันสนุกไง มันเห็นลูกโตขึ้นทุกวันเลยเราก็มาคุยกันที่มันเหมือนในหนังสือเลยว่า <laughs> ลูกผมเขาเป็น high activity พลังงานเยอะแล้วก็ high regularity ด้วยในเรื่องกิจวัตรเนี่ยเขาจะต้องเป๊ะนิดนึง แต่เขาก็จะในเรื่องของ initial reaction ในเรื่องของปฏิกิริยาแรกเขาเป็นพวกเด็กที่ ชอบของใหม่อ่ะชอบทักทายชอบเจอผู้คนอะไรเงี้ยมันก็มีวิธีดูแลเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ใครสนใจเรื่องพื้นอารมณ์เนี่ยคุณกลับไปดูได้เลยเพราะภรรยาผมบอกว่าถ้ารู้เรื่องพื้นอารมณ์จะเลี้ยงลูกได้สนุกขึ้นซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นข้อความที่เป็นความจริง ตอบคำถามแล้วใช่ไหมครับแล้วผมเชื่อว่าไลฟ์วันนี้ก็จะช่วยให้คุณเลี้ยงลูกได้ง่ายขึ้นแล้วก็คุณก็จะมีอารมณ์ที่ดีขึ้นใช่ไหม